สูง ย่า พูดสไลเดอร์ลงมานะ ย่าพูดสไลเดอร์ลงมานะฟิว ไอดอลมาเลยเนาะ
ตายายแล้ว เจ้าเจ้ายังได้อยู่ตา เจ้าที่บ้านครับให้ตายายไม่มีพระตู้เจ้าแล้ว นี่เจ้ากับผู้ตัดอันตราที่ได้กัน เจียบอลกูตัวเด้อกูที่ได้ที่ บอลนะที่
นี่ก็เป็นพิธีกรรมนะคะของพวกเราชาวช้างนะคะที่มาปัดเป่า สิ่งไม่ดีนะคะ ออกจากตัวแม่วารีนะคะ ที่ว่าแม่รีแม่วารีไม่สบายก็ เป็นเรื่องที่ว่า ความเชื่อบุคคลนะคะ ของพวกเราชาวช้างก็จะนับถือศาลประกรรมปู่ย่าตาทวดนะคะ ผีบ้านผีเรือน ก็จะผิด ผิดนะคะ ผิดทางบ้านนะลูกชายกลับบ้านบ่อยนะคะ
ย่า ปู
ไม่ไปไหว้ไม่ไปเส้นนะคะก็
มันมีด้วยตรงนั้นน่ะ
ทักท้วงนะคะว่าโควิดก็ไม่มีใครกลับบ้านเลย เป็นปีสองปีปู่ย่าตาทวดคิดถึง อยากให้กลับบ้านนะคะ น้ำไปทางนู้นลงมามาทางนี้มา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  ไปทางนู้น ปาลีถอย มาแล้วเร็ว อาบทางนู้นไม่ได้มาแล้วมามามาเร็ว เรียกบ้านต้น สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่วารีของยายนะคะ ก็อาการก็ดีขึ้นนะคะ คือ บรรพบุรุษนะคะ อยากทาน คิดถึงนะคะคิดถึงคิดถึงลูกหลานสองปีแล้วไม่มีใครไปเยี่ยมนะคะ ก็เลย มาทักมาท้วงนะคะ ว่าให้ลูกให้หลานนะคะ ไปเยี่ยมมั่งนะคะ ก็ เลยมีอาการ ไอปวดท้องนะคะ อย่างหนักก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้น <laughs> ก็มาบอกมากล่าวแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ แม่วารีนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ขณะนี้นะเวลาก็หกโมงเย็นนั้นค่ะจะพา สาวเจ้าไปพักผ่อนแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใจดีนะคะ เรื่องทุกคน ที่คอยเป็นห่วงนะคะ นางหายแล้วนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่ ไอ ยังไงอะ ปู่ย่าตาทวดนะคะเพราะเรานับถือครูประกรรมนะคะ ก็ ท่านคิดถึงค่ะ อยากให้ไปหานะคะก็เลย
แม่กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
ได้บนบานนะคะ ว่า ลูกหลานก็ลำบากนะคะโควิดก็ไม่ได้ไปหา แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
กินแล้ว
<laughs> ไอ้นี้เป็นยาหมักไม่ให้กินไม่ได้นะลูก เลยไม่จบสักที แม่วาลีนะคะจะ พอว่าหายดีนะคะจะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมชนกระสังกระสีนะดูทำตาปิ๊บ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 เดี๋ยวแม่เอาไว้ให้กิน ไป ไป ตอนนี้ยายก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว จะเอาแม่วาลีนะคะ ไปนอนนะคะพักผ่อนยังไงก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จะคือไหมเนี่ย